เฮ้ยตามตาม ตาม อุ้ย อุ้ย เรียบร้อย ร้อยเรียบร้อย ส่งนิดนิดพอ อืม อืม อืมอยู่เว้ยโอ้ยไซส์ดูไซส์ อืม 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 สวัสดีตอนเย็นๆครับผม วันนี้ก็ ออกมาหาตีปลาช่อนนะครับตีปลาช่อน เป็นคลอง เล็กๆหลังวัดใหญ่นะครับ ก็มันลอกได้ประมาณ สามสี่ วันแล้วนะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มใสแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะ หาผลงานได้หรือเปล่าครับ มีเวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะก่อนจะไปเตะบอล เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นปลายานะครับริบลอยนะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจของ Bangkokhooker นะครับ หรือใน Lazada ก็มีนะครับพิมพ์ว่า Bangkokhooker Custom นะครับ เจอเลย ใช้ดีนะใช้ดี เฮ้ยตามตาม ตาม อุ้ยขี้ไม้แรกตามเลย มีไซส์มีไซส์ครับ ไปไหนเลยทีนี้ อุ้ย เรียบร้อย อุ้ย เรียบร้อย อุ้ย เรียบร้อยครับ ร้อยเรียบร้อย ส่งนิดนิดพอ อืม อืม อ้าว อะไรวะ เอ้า what what the fuck อะไรเนี่ย โอ้โห ก่อนจะวัดปลายังวิ่งอยู่เลยนะปลายังอยู่ในสายอยู่เลยนะ อะไรวะ เล่นกูแล้ว ตัวแรกก็แจ๋วเลย อืม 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 อยู่ไหมล่ะตัวเนี้ย กัดแล้วนิ่งด้วย อืออยู่เว้ยโอ้ยไซส์ดูไซส์ ดูไซส์ ดูไซส์เออ มา เอาติดอะไร ปลายางริบรอยนะครับไซส์ดีนะ โอ้ย ไซส์ดีจัด ไซส์ดี เจ็ด เจ็ดแปดขีดมีแน่ครับตัวนี้ ขีดมี โอ้ยต้องหุ่นน้าทางนู้นเขาก็ได้ครับน้าทางนู้นก็ได้ ใหญ่ไหมนะ โอ้สวยสวย ดูตรงนู้นก็กินครับ น้ำเริ่มใสปลาเริ่มกัดนะครับ นี่ เสร็จปลายางริบรอยนะครับผม สีส้ม ปลายางริบรอยสีส้ม ฝากผลงานมาด้วยนะครับกับปลายางริบรอยนะครับสีดำส้ม ไปหาซื้อกันได้ที่เพจ Bangkokhooker นะครับผม สายที่ใช้ในรอกก็จะเป็น พี อี หนึ่ง นะครับจาก Viper รุ่นพรีเมียม แล้วเดี๋ยว อ่ะไป ปล่อย สายสวยนะครับตัวนี้ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กับปลายางลิปลอยนะครับ ตัวแทนจำหน่ายหลักค่าย Bangkokhooker นะครับติดต่อไปได้เลย ที่เพจและใน Lazada มีขายหมดทุกอย่างนะครับ ไปปล่อย ปุ๋ม อืม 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 ไซส์มันไม่ใหญ่อะทำไมมันหนักจังวะโอ้โหถุง โกงกูนี่หว่า เพิ่มไซส์ ด้วยการเอาถุงมาด้วย นี่ครับ กัดปลายางเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยสีใสตัวนี้เป็นสีใสประกายมุกๆนะครับ ตัวนี้ไซส์ประมาณ สามขีดได้นะครับไซส์สวยเลย นี่ ตัวที่สองครับของวันนี้ เกือบมืดละ ใกล้จะได้เวลาไปเตะบอลแล้วครับ เดี๋ยวถ่ายรูปไปเดี๋ยวปล่อยนะครับ ปล่อยอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บเออเดี๋ยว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  เดี๋ยวอื้อหือหินทั้งนั้น เอ้า ใจเย็นๆปล่อยอยู่แล้วใจเย็นๆ เอาไป